สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องหมดสู่คู่สู่คนครับผม พบกับบ่าวบ้านนาพากินพาแซ่บ บ่าวบ้านนาพาพี่น้องมากินคั่วหนูพี่น้อง คั่วหนูนาแซ่บๆเลยนี่ หนูนาสดๆมาจากบ้านพี่น้อง เบิ่งพี่น้อง สับมาเป็นตอนใหญ่นี่ เขาโอยมัน บู๊ย คั่วใส่ผักชี ผักบั่ว ผักอีตู่ ผักสะเดานำ ขมอ่ำหล่ำพี่น้อง นี่ตับ ตับหนู <laughs> แซ่บๆพี่น้อง โอ้ รับประกันเลย เครื่องนี่สุดยอด นี่ผักสะเดาคั่วใส่ขมอ่ำหล่ำ กับได้แจ่วอันพริกสดพี่น้อง แจ่วพริกสดตำใส่กระเทียม หัวผักบั่ว หัวหอมแดงเฮา นัวๆใส่น้ำปลาร้า น้ำบักแตง บักถั่ว ว่ามันบักแตง บักแตงมากับผักกาดหินนำ มา ข้าวเหนียวฮ้อนๆเต็มที่คือเก่าพี่น้อง มา โอ้ อาหารที่เด็ดพี่น้อง ยามนี้ หนูพวมมัน เอา ขออนุญาตก่อนกินข้าวพี่น้องจักหน่อย ใส่บักเผ็ดหลังเขียวเหลาเหล็ก ขออนุญาตเด้อพี่น้อง โอ้ย พอดีเป๊กสุดท้าย <laughs> เนาะ ใส่มาหลายซิงเกิลนั่นล่ะ เฮ้ย ขอโทษขออภัย มาพี่น้องมา คั่วแซ่บๆไปเนี่ย มันพี่น้อง มาพี่น้องมา หนู อุ้ย ของเขาโอ้ย เฮ็ดมาเป็นตอนเนี่ยมันจั่งแซ่บ โดด ขมอ่ำหล่ำ ผักกาดหิน ม่วนใส่พร้อม แจ่วปลาร้าบักนาว อาหารชั้นเลิศพี่น้อง เมนูตามฤดูกาล คั่วหนูนาหนูพุบ้านเฮา คั่วใส่น้ำปลาร้านัวๆ หางหนู หนังมันพี่น้อง ตัวใหญ่เลยพี่น้อง ตัวบักใหญ่เลย หนังเนี่ย แจ่วยุบเลย บ่าวบ้านนาลงมือ รับประกันเลย บ่มีความคาว หนังมันเนาะ สับตอนชิ้นใหญ่ๆเนี่ย จั่งได้แห้น สับบนหลามชิ้นใหญ่พี่น้อง ยำดูก บ่ขมคักครับ โหดเราครับผม กูโขบเลย แซ่บคักอีหลี ใส่หอมแดงนำพี่น้อง คั่ว หอมแดงเนี่ย หอมสดพร้อม หอมชี ผักชีลาวเฮาเนี่ย โอ้ย ตับมัน ตับหนู มันเป็นมันตับ มันก็เรา มักเผ็ดมักนัวจ้ำแจ่วใส่เนาะพี่น้องเนาะ ลูกตอนพริกคุยใส่พร้อม ครั้งแรกของปี 68 ใส่ตัวหัวปีแหน่เด้อพี่น้อง บ่าวนา ช่วงนี้พวมเกี่ยวข้าวเนาะ หนูถูกบ่วง ลุงมันไปดักบ่วงพี่น้อง ใส่บ่วงมา มันได้ เนื้อแบบแน่น มัน มัน มันพุ้นนะ ข้าวตุ้ย ตัวแบบใหญ่ หนูตัวแม่ มันคัก ช่วงนี้หมูกำลังกินข้าวใหม่ มันคัก กัดตัวเอง ดูแข็งแรงหน่อยเด้อ เพราะมันเป็นหนูใหญ่ โดด ขมอ่ำหล่ำถืกใจหลาย คั่วใส่พริกแห้ง แต่ว่าก็มีลูกโดดมาพร้อมแล้ว โดดกับพริกกะเหรี่ยงเฮาน่ะ พริกบ้านๆ ป๊าด เนี่ยมันแซ่บพี่น้อง คั่วน้ำซีอุจุจักหน่อย เอาแบบคลุกคลิกคลุกคลิกกันนะ ตอน โอ้ย หนูมันตัวใหญ่ มันย่างสิมันขนาด ได้มาตัวหนึ่งพี่น้อง แบบใหญ่เลย มันได้มาหลายตัวสิ แล้วทุกตา ถ้าได้มาอีกก็สิเฮ็ดเมนูอบหม้อลมร้อนสู่พี่สู่น้องเบิ่ง แซ่บๆ รอบนี้คั่วซะก่อน ซิกเนเจอร์บ้านเฮาเนาะ อย่างมัน สิฟักยำเลยครับ ตัวใหญ่ อย่างมัน หัวสิงไค ตำใส่เนี่ย ทุบใส่พร้อม ยำลูกพวดๆ แซ่บๆพี่น้อง โอ้ คักขนาด ยังกินบ้านเฮา โอ้ย เมนูอาหารพี่น้อง ตามฤดูกาลเลยเนี่ย ช่วงนี้หน้าเกี่ยวข้าวพี่น้อง หนูพวมมัน เป็นหนูพุกพี่น้อง หนูคั่ว บ้านเฮามันๆ นะยามนี้ ติดบ่วง บ่าวบ้านนาจัดเป็นเมนูคั่วพี่น้อง คั่วแซ่บๆเลย ใส่ผักชีผักบัว ผักสะเดาเนี่ยแซ่บๆ ตำเครื่องใส่หลายเติงๆ หอมๆ แซ่บๆ กินกับแจ่วพริกสดพี่น้อง ตำกระเทียมหัวบัวพริกสดใส่ข้าวเหนียวฮ้อนๆ จัดเป็นเมนูคิดฮอดบ้านมาฝากพี่น้องเด้อครับผม ถ้าพี่น้องมักคลิปนี้ฝากจักหน่อยครับผม ฝากกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ บ่าวบ้านนาพากินพาแซ่บแชนแนลเด้อครับผม ขอบพระคุณทุกการรับชม เบิดสู่หม่องสู่บ่อน บ่ว่าสิอยู่ไทยหรือต่างประเทศพี่น้อง มาแซ่บๆกันกับบ่าวบ้านนา เมนูยามหนาวพี่น้องเนาะ คั่วหนูนาสุดเท่านั้นเลย เอา เว้าหลายอย่าห่าง ไว้พบพ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง สำหรับคลิปนี้บ่าวบ้านนาขอตัวแล้วครับผม สวัสดีครับ